วันนี้นะคะเป็น เนื่องจากว่าอุปกรณ์ครบนะคะคำว่าอุปกรณ์ครบก็คือ ตอนนี้อยู่ที่ราศีสไลด์นะจ๊ะก็ เพิ่งทำการบ้านเสร็จนะคะเพราะว่ามีบางเรื่องที่เอ๋เพิ่งค้นพบว่า ตายละอีฉันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรกับ สมุนไพรมากมายบนผืนโลกใบนี้เนี่ยมันมีอะไรดีๆอีกมากเลยแล้วคำศัพท์ จะเรียกว่าคำศัพท์ดีไหมอะ ชื่อเนี้ยที่เอ๋โพสต์ไปนี่คำว่าสมุนไพรเทียนสัตตบุษย์ มันคืออะไร แล้วมันมีประโยชน์ต่อชีวิตประจำวันเราอย่างไรเอ๋ก็เลยว่าอ่ะงั้นเดี๋ยวเอ๋มาทำเรื่องนี้เล่าให้กับเพื่อนๆเข้ามาฟัง <laughs> จริงๆแล้วเขาเรียกว่ามีกลยุทธ์ พัฒนาตัวเองนี่แหละนะคะว่า สิ่งนี้เนี่ยมันมีประโยชน์กับเราอย่างไรนะคะว่า จริงๆถ้าจะดูรายละเอียดว่าสมุนไพรเทียนสัตตบุษย์เนี่ยมันคืออะไรเนี่ยเราสามารถค้นรายละเอียดต่างๆได้ใน Google อยู่แล้วนะคะต้องขอบคุณ เว็บไซต์นะคะ เว็บไทยนะคะ เมดไทยนะคะ เขาบอกว่าข้อมูลจากเภสัชวิทยาของ ความหมายของเทียนสัตตบุษย์เนี่ยก็คือว่า เป็นผลเทียนที่พบน้ำมันระเหยนะคะ แล้วน้ำมันระเหยเนี่ย อินเดียแถบฝั่งทางอินเดียใช้เป็นเครื่องเทศแล้วก็แถบฝั่งยุโรปเนี่ยใช้นำมา ใช้ส่วนเขาเรียกว่าอะไรอะ สกัดน้ำมันระเหยจากเทียนสัตตบุษย์เนี่ยมาเป็นน้ำยาบ้วน ปากนะคะแล้วก็เป็นยาสีฟันบ้างนะคะซึ่ง เอก็พบว่า ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะก่อนที่เอจะมา search หาคำว่าเทียนสัตตบุษย์เนี่ย เอ Amazing กับ ยาสีฟันของบริษัทเราอ่ะนะคะซึ่งเป็น Product เป็น New Product เลยช่วงนี้นะคะที่ออกมาใหม่จริงๆแล้วมีโปรโมชั่นเพียบเลยนะคะ ก็ได้มาครอบครองหลักร้อยนะคะไม่แพงแต่ สิ่งที่เจอคือว่าเฮ้ย ใครที่ยังไม่เคยใช้ จริงๆอ่ะ เอเชื่อว่าทุกคนจะมีประสบการณ์ในการใช้ยาสีฟันมาหลายยี่ห้อหลายแบรนด์อยู่แล้วนะคะแต่ สิ่งที่เอพบก็คือว่า มันมีสรรพคุณและกลิ่น เปปเปอร์มินต์กลิ่น หลายอย่างที่มันเป็นสมุนไพรแล้วเรามีความรู้สึกว่ามันหอมสดชื่นอ่ะ ถ้าจำได้อ่ะจริงๆแล้วยาสีฟันมันมีหลากหลายเนาะ บางแบรนด์มันก็จะเป็นแบบสีดำอ่ะเอมีความรู้สึกว่าถ้าเอบีบยาสีฟันแล้วฟันเอมัน ยาสีฟัน <laughs> มันดำว่ะเรามีความรู้สึกว่ามันสกปรกคือความรู้สึกอ่ะมันเกิด เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเกิด ผลข้างเคียงนะดังนั้น นี่เลย ถ้า ทุกคนให้ความสำคัญจริงๆจริงๆแล้วทุกคนจำเป็นต้องให้ความสำคัญเรื่องฟันอยู่แล้วนะคะว่ามันเป็นยังไง ให้เห็นนิดนึงนะคะ เห็นไหม คืออยู่คนเดียวนะคะก็เลยทำเนี่ย เดี๋ยวบีบไว้ก็ได้มันจะเป็นอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเสร็จจากการไลฟ์สดจะไปแปรงนะคะ <laughs> มาพูดถึงเรื่องเทียนสัตบุตรต่อนะคะว่าทำไมเอต้องได้มาคุยเรื่องนี้นะคะเพราะว่า ยาสีฟันที่ผลิตจาก สมุนไพรนี้นะคะมันมีประโยชน์จริงๆ ก็เลยเนื่องจากว่าล่าสุดเนี่ย ลูกสาวมีปัญหาเรื่องฟันนะคะบอกว่าเหงือกบวมนะคะก็พยายามสรรหายาสีคือ เขาบอกว่าไปหาหมอที่โรงพยาบาลละ แต่เรื่องทันตกรรมเนี่ยเนื่องจากโควิดมาเนาะเรื่องทันตกรรมอ่ะเขาจะไม่ทำเขาเรียกว่าอะไรทำกิจให้อ่ะทำธุระเรื่องนี้ให้นะคะเขาบอกต้องรอหรือไม่ก็ให้ไปที่คลินิกโรงพยาบาลเรา ของลูกสาวมันเบิกได้ไงเขาก็อยากพยายามประหยัดช่วยคุณพ่อคุณแม่นะคะเขาก็เลย ยังไม่ตรวจก็เลยเอางี้ มันจะมียาสีฟันในการรักษาเหงือกคือใช้แล้วจะไม่ปวดแล้วก็ ดีขึ้นได้นะคะก็เลยมาศึกษาเรื่องนี้แล้วก็ประจวบเหมาะกับที่บริษัทเราอ่ะออก New Product ใหม่เป็นยาสีฟันนะคะเอก็เลยได้เรียนรู้เรื่องนี้ชนิดที่แบบว่า เฮ้ย คืออะไรก็แล้วแต่ถ้าเราไม่ใช้เองอ่ะเราจะไม่รู้ว่าประสิทธิภาพประสิทธิผลมันดียังไงกลิ่นความรู้สึก ใช้แล้วอ่ะ <laughs> จริงๆใช่ไหมแก้ว คือจริงๆอ่ะวันนั้นอ่ะซื้อกับไปซื้อเพื่อที่จะเอายาสีฟันเพื่อจะเอาแปรงสีฟันนะคะแต่ back order เฉยเลยเพราะว่าคนเนื่องจากราคามันประหยัดนะคะแล้วก็เรามั่นใจกับ product เราอยู่แล้วนะคะว่ามันดีนะคะก็เลย back order ทันทีทันใดเพิ่งออกมาไม่กี่วันนะคะก็ back order ไปเรียบร้อยแล้วนะคะทางบริษัทเขาบอกว่าเดี๋ยวจะออกมาใหม่ภายในสัปดาห์หน้านี้ก็ถึงจะ ไปเอานะคะสำหรับที่มันเป็นโปรโมชั่นมีแปรงสีฟันด้วยจาก Nano Charcoal นะคะ นะ ดังนั้นเอกก็เลยทำการบ้านมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังว่า เปปเปอร์มินต์ มีข้อสงสัยอีกเรื่องหนึ่งก็คือว่าเปปเปอร์มินต์กับ spearmint มันคือสะระแหน่บ้านเราไหม คำตอบคือ ไม่ใช่ไม่เชิงนะคะเนื่องจากเปปเปอร์มินต์มันมีหลายพันธุ์นะคะแล้วก็สะระแหน่ที่กินเป็นอาหารนี่ ภาษาเขาเรียกว่า kitchen mint สะระแหน่ที่ใช้ในครัวเนี่ยเขาเรียกว่า kitchen mint แต่สะระแหน่ไม่ใช่เขาไม่เรียกสะระแหน่เขาเรียกเปปเปอร์มินต์อ่ะที่เอามาใช้ในผสมยาสีฟันเนี่ย มันจะมีกลิ่นที่มันเป็นหอม มันจะหอม สดชื่นอ่ะ แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรระงับกลิ่นปากเราไประยะเวลา24ชั่วโมงเลยนะคะซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญนะพอพูดเรื่องกลิ่นปากเรื่อง วันนี้บอกก่อนออกตัวก่อนว่าเอไม่ได้มีความรู้เรื่องทันตะหรืออะไรอย่างไรเอเป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่อยากรู้บางสิ่งบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับสิ่งที่ เรา ทำมาหากินและ ที่สำคัญในชีวิตประจำวันเราอ่ะเราจำเป็นต้อง ใช้เรื่องนี้อยู่แล้วเช่นเอาง่ายๆนะถ้าฟันเราอ่ะมีปัญหาเราจะมีความรู้สึก บกพร่องใช่ไหมคะว่าเฮ้ยจริงๆอ่ะ เราต้องควรใส่ข้อมูลนี้น่ะให้กับลูกเราหลานเราคนในครอบครัวเราว่า ปากเราอ่ะกลิ่นปากอ่ะมันสำคัญหรือแม้แต่สุขภาพฟันเองอ่ะถ้าเรามีปัญหาเรื่องเหงือกบวมฟันคุดจริงๆแล้วที่หน้าเรียว มันก็มีที่มานะคะหลายหลายอย่างเนาะคือเพื่อนๆถ้าเห็นเอตั้งแต่สมัยเด็กก็จะหน้าสี่เหลี่ยมนิดนึงนะคะก็ผ่าฟันคุดนะคะทั้งสองด้านมันก็เลยได้มีโอกาสได้เรียนรู้เรื่องฟันเนี่ยเยอะมากแล้วก็ฟันข้างหน้าห่างก็จะแบบ ใช้เข้าหาหมอทันตะ นะคะแล้วก็ อุบัติเหตุล่าสุดก็โยกไปเลยนะคะก็เลยได้ เขาเรียกว่าอะไรประคบประงมฟันเป็นพิเศษนะคะก็เลยพอ ช่วงนี้เรามาคุยเรื่องยาสีฟันก็เลยแบบมาเล่าให้ฟังหน่อยว่ายาสีฟันเรา มันโดดเด่นและเกี่ยวข้องกับเทียนสัตบุตรจริงๆ เพิ่มเติมก็คือว่าเทียนสัตบุตรเนี่ยอยากให้เพื่อนๆไปอ่านใน Google เพิ่มเติมนะคะเพียงแต่วันนี้Amazing ตัวเองว่าเฮ้ย จนอายุขนาดนี้เพิ่ง เรียนรู้คำนี้นะคะว่ามีสมุนไพรคำว่าสมุนไพรเทียนสัตบุตรด้วย แล้วมันเขาเรียกว่าอะไรสรรพคุณแก้มันเป็นของร้อนอะแก้การอักเสบ คือเราเรียกว่า มันช่วยลดการอักเสบอะเนื้อเหงือกเราอะข้างในได้อย่างดีเลยนะคะวันนี้จึงบางบอกว่า ยาสีฟันคือจะมาพูดตอนเช้ามันก็คงไม่ทันอะเพียงแต่ วันนี้ ทุกคนน่าจะได้เรียนรู้ในการที่จะดูแลสุขภาพฟันเพราะ ฟันเราอ่ะ เกี่ยวข้องกับทุกๆเรื่องเลยนะคะ เวลายิ้มมันก็ต้องเห็นฟันถูกไหมหรือเวลาเคี้ยวอาหารถ้าเราปวดข้างเนี้ยเราคือทุกอย่าง เหมือนที่เอเคยบอกอะ การกินอาหารน่ะมันก็3มื้อต่อวันน่ะหรือบางคนแค่2มื้อแต่ถ้าคุณมีปัญหาเรื่องฟันหรือช่องปากอะมันทรมานมากดังนั้นเราก็จำเป็นต้องเรียนรู้ว่ายาสีฟันอะไรอะที่มันเหมาะสมที่มันมีคุณสมบัติมีคุณภาพพอที่จะดูแลสิ่งที่สำคัญ ของเราได้นะคะเพราะว่าเหมือนที่บอกอะถ้าใครเช็คไม่ได้นะช่วงนี้นะ เนี่ย เราจะเป็นต้องใส่หน้ากากเนาะ ดมได้นะคะ ดมกลิ่นปากตัวเองได้นะคะไม่ต้องไปให้ใครมาบอกเรานะคะไม่ต้องรอเพื่อนๆมาบอกว่าคุณมีกลิ่นปากนะคะ แต่คุณ เนี่ยคุณดม หน้ากากคนได้นะคะว่ากลิ่นเป็นอย่างไรนะคะ <laughs> ถ้าดมของตัวเองได้นี่ก็แสดงว่า โอเคในระดับหนึ่งนะคะ ก็ ยาสีฟันเรานะคะเป็นสูตรเฉพาะจริงๆเพื่อสุขภาพของช่องปากจริงๆนะคะก็อยากแนะนำแฟนคลับนะคะคนที่ Royalty Brand อย่างหลายๆอย่างเพื่อนๆหลายๆคนที่เอรู้จักนะคะว่า แนะนำอยากให้ใช้ยาสีฟันของเราจริงๆนะคะมันโอมากๆหลอดแค่นี้นะคะ ราคาเหมาะสมมากนะคะไม่อยากจะบอกว่าเท่าไหร่ประหยัดมากนะคะ ช่วยคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะฟันเราอ่ะมันจะขาวสะอาดด้วยนะคือโดยเนื้อแท้เราอ่ะฟันมันจะออกเหลืองๆใช่ไหมไม่ใช่คราบหินปูนนะคะแต่โดยธรรมชาติตั้งแต่เกิดเรามาเราก็กินโน่นนั่นนี่เนาะมันจะทำให้มันฟันเราไม่ขาวใสอ่ะ แต่ยาสีฟันนี้จะช่วยให้ฟันเราขาวโดยไม่ทำลาย เคลือบฟันเรานะคะ แล้วก็ลดการสะสมของคราบจุลินทรีย์นะคะที่มันจะทำให้เกิดหินปูนในช่องปากด้วยนะคะแล้วก็ลดการก่อตัวของเชื้อแบคทีเรียที่เป็นสาเหตุของฟันผุเช่นกันนะคะ แล้วก็ลดการอักเสบของเหงือกและเนื้อเยื่อในช่องปาก ช่วยให้ลมหายใจสดชื่น <laughs> วันนี้ ก็ไม่เชิงนะคะเพียงแต่ว่าอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยเอกก็มาเล่าให้ฟังนะคะเพื่อที่ว่าอย่างน้อยทุกคนจะได้รู้ว่าอะไร ควร ซื้อมาเป็น คืออย่างน้อยอะอะไรที่มันไม่ใช่นะที่เอแนะนำนะ มันครั้งเดียวจบใช่ไหมแต่เอพบว่าตั้งแต่เออยู่ในธุรกิจนี้หรือทำแบรนด์นี้มามันดีต่อผู้คนจริงๆมันมีผล เชื่อมโยงกันไปทุกเรื่องดังนั้นวันนี้เรื่องฟันเราสำคัญมากๆก็อยากมาบอกเพื่อนๆนะคะโดยเริ่มต้นตั้งแต่คำว่าสมุนไพรเทียนสัตบุษย์เนี่ยก็โอ้โหเพราะจริงๆแล้วมันมีทั้งเปปเปอร์มินต์ spearmint แล้วก็อะไรอีกนะ น้ำมันอบเชย cinnamon oil ภาษาอังกฤษจะไม่แข็งแรงเท่าไหร่นะคะแต่ว่าอย่างน้อย แค่เรารู้ว่ามีตัวอะไรอยู่ในยาสีฟันเราบ้างเนี่ยมันก็จะทำให้เราอ่ะเนี่ย มันหอมแบบ ต้องดมเองนะคะ <laughs> ก็มาเล่าให้ฟังว่าจริงๆแล้ว product เราอะ จากสมุนไพรล้วนๆนะคะแล้วก็เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะถ้าอยากมีคำถามเพิ่มเติมหรืออยากพิสูจน์อยากทดลองก็ทักเอมานะคะว่า สมุนไพรเทียนสัตตบุษย์อยู่ในยาสีฟันเราได้อย่างไรนะคะก็เพราะเราคัดสรรสิ่งดีๆมาให้กับผู้คนเพื่อชีวิตที่ดีกว่านั่นเองนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะเอทำสิ่งนี้เพื่อเป็นการตอกย้ำตัวเองและกับเพื่อนๆว่าสิ่งดีมีประโยชน์มีอยู่จริงแต่เราจะพิสูจน์อย่างไร และสามารถนำไปทำเป็นธุรกิจได้อย่างไรก็ทักทายเอมานะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วก็ติดตาม เพจไทยบ้าน The Series Healthy by A นะคะแล้วก็อยากเชิญชวนทุกคนให้ดูแลสุขภาพนะคะแล้วก็หาความรู้เพิ่มเติมใส่ตัวเองประเด็นสำคัญที่สุดอะไรที่เราไม่ได้พิสูจน์ด้วยตัวเองเราก็ไม่สามารถที่จะบอกต่อผู้คนได้เหมือนกันไว้เจอกันใหม่ครั้งต่อไปนะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเยี่ยมชมนะคะสวัสดีค่ะ